เอาเดจัดเสิร์ฟมาทัดเน็ตเอาแล้วเปิดหนึ่งยกสองอยู่ที่เจ้าแซกปักเข้าให้เรียบร้อย เอาเสิร์ฟไปปักเข้าให้เรียบร้อยไหมวิ่งวิ่งวิ่งถอยถอยถอยยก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 ปักเข้าให้เรียบร้อย เอาละครับเดจัดเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าแซกปักเข้าให้โอ้โห4-2เอาเสิร์ฟไปเปิดหัวได้อยู่เอายกขึ้นมาพม่าว่าไงปักเข้าให้เรียบร้อย โอ้โหกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง เจ้าท็อปยกขึ้นไปเจ้าแซกปักเข้าให้เหมือนกันโอ้โหครับ เตะเต็มข้อล่อเต็มเหนียวแล้วครับถ้ายกเข้าจุดนี้เตะหายแน่นอน4-2นะครับ เอาเสิร์ฟไป ลูกออกนะครับ2-4เอาเปิดหนึ่ง เอายกเข้าไปเจ้าแซกเฉียวไปเอาพม่ายังได้อยู่เอาแล้วปักเข้าให้โอ้ยเตะใส่เน็ต โอ้โหเจ้าเดจาเตะใส่เน็ต2ลูกแล้วนะครับ เห็นเสียง คอมเมนต์สมาชิกนะครับเอาเสิร์ฟไปโอ้โหเสิร์ฟออกนะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดแตกโอ้โหนี่แหละครับ ถ้าติดตามทางเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ รอดูได้เลยว่ามีตะกร้อดีที่ไหนถ้าไม่ติดภารกิจการงานนะครับแอดมินตามไปไลฟ์สดให้ดูนะครับ ระยะทางไม่ใช่อุปสรรคสำหรับการเดินทางเอาพม่าเสิร์ฟมาเปิดแตกอีกแล้ว4-4แต้มเท่ากันนะครับ เอาเดจัสเสิร์ฟมาเอาไม่ข้ามนะครับ4-4เอาชิโร่เสิร์ฟไปโอ้โห เอาเปิดหนึ่ง เอาเจ้าท็อปยกเข้าไปอยู่ที่เจ้าแซกปักเข้าให้เรียบร้อย เอาชิโร่เสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่ง เอายกสอง ปักเข้าให้โอ้โหกระโดดลอยแล้วก็เตะนะครับโอ้โหนะครับ โอ้โหมีการไหว้นะครับไหว้เจ้าแซกนะครับขอโทษขอโพยกันนะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายกเจ้าแซกปักเข้าให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เพจเราโดนปิดกั้นการมองเห็นจากสมาชิกนะครับ ซึ่งเห็นน้อยมากนะครับแล้วก็ปิดการมองเห็นของคอมเมนต์ด้วยนะครับเอาชิโร่เสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมา ปักเข้าให้เรียบร้อย เอาเทพอาถรรพ์บอกเชียร์ข้างสองคนเอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าแซกปักเรียบร้อย4-4นะครับแต้มเท่ากันเอาเจ้าชิโร่เสิร์ฟไปแล้วโอ้โหทัดเน็ตลงโอ้โห5-4อยู่ที่เจ้าชิโร่เสิร์ฟแล้วครับ ปักขอหยอดเรียบร้อยไหมโอ้ยยังอยู่ปักเข้าให้มาแล้ว เอาเปิดเข้าป่าเข้าดงเอาแล้ว เอาละครับเจ้าชีโร่เสิร์ฟไปอีกแล้วเปิดหนึ่ง เอายกสอง ปักเข้าให้โอ้โห นะครับ 4-6 นะครับ เอาละครับเจ้าเดจัดเสิร์ฟมาเอาเปิดหัวเอาเจ้าแซกยกขึ้นไปเอามงไปก่อนเอาโดนเกี่ยวเอาแล้วอยู่ที่พม่าปักเข้าให้เรียบร้อย 5-6 เอาเดจัดเสิร์ฟมาเอาเปิดแตกเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับตอนนี้แต้มเท่ากันนะครับที่6-6นะครับ อยู่ที่ว่าพม่าจะ ไล่แซงชนะหรือว่าตามมาส่งตอนนี้แต้มเท่ากันเอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าแซกเขียวไปเรียบร้อยโอ้ เอาเสิร์ฟไปเปิดหัวเอา ยังยกเข้ามาอยู่ปักเข้าให้เรียบร้อยโอ้ ตอนนี้แต้มเท่ากันอยู่ที่6-6เอาเสิร์ฟมาเปิดหนึ่ง เอายกเข้าไปเจ้าแซกปักเข้าให้เรียบร้อย เอาชีโร่เสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่งโอ้โหยังเกี่ยวได้อยู่ที่พม่าปักเข้าให้เอา เสิร์ฟมาเปิดหัวเรียบร้อย ไม่รอดนะครับเจ้าแซกเตะระเบิดเปิดแตกนะครับเจ้า7-6นะครับ เอาเสิร์ฟไปเปิดเขา เอายกขึ้นมาเจ้าแซกปักเข้าให้เรียบร้อยไหมโอ้โหยังอยู่ ปักเข้าให้เรียบร้อยโอ้โหโดนเกี่ยวนะครับ เอาเสิร์ฟไปโอ้เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ เอาละครับเจ้าชีโร่เสิร์ฟมาเอาเสิร์ฟดีด้วยโอ้โหเอาแล้วครับไล่มาแล้วครับเป็น7-8เอาละครับยกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าแซกปักเข้าให้โอ้โห เอาแล้วครับตีเสมอเรียบร้อย8-8ทักทาย เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหัวเอา โอ้โหยังยกเข้าไปได้ปักเข้าให้เรียบร้อย โอ้โหเปิดแตกแล้วนะครับยังยกเขาได้นะครับ8-8นะครับเอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าแซกปักเข้าให้เอาโดนเข่าอุ้ยนะครับ8-8นะครับลูกเสิร์ฟเจ้าชิโร่จะขึ้นนำไปก่อนหรือไม่เอาเสิร์ฟมาแล้วโอ้โหยังเสิร์ฟดีเอายกได้อยู่ยกเข้าป่าเข้าดงเอาเปิดเดืองโอ้โหแก้ได้อีกต่างหากนะครับเอาแล้วครับ แก้มาเหมือนกันไม่ข้ามโอ้โห8-8นะครับ เอาเสิร์ฟ โอ้โห ตัวอยู่ที่ชิโร่ เอาเสิร์ฟมาโอ้ยเปิดหนึ่งเอายกสอง ยกหล่นไปเจ้าท็อปยกขึ้นมาเจ้าแซกปักเข้าให้เรียบร้อย9-8นะครับเจ้าชีโร่จะเป็นฝ่ายเสิร์ฟนำอยู่1แต้ม เอาชิโร่เสิร์ฟมาแล้วโอ้โหนะครับเสิร์ฟออกนะครับ8-9นะครับเอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่ง เจ้าท็อปยกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าแซกมงเข้ามาโอ้โหนะ9-8เอาชิโร่เสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเอาเปิดแตก เอาเสิร์ฟมาโอ้เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ8-10นะครับเอาเสิร์ฟไป9-10นะครับเอาเสิร์ฟไปเจ้าชิโร่เปิดเจ้าท็อปเปิดเข้ามายกเข้ามาเอาเจ้าแซกต้องไล่เตะ โอ้โหแล้วครับเจ้าท็อปเปิดไม่ดียกไม่เข้าแล้วครับเจ้าแซกเตะไม่ได้ แต้มเสมอกันนะครับ10-10เอาเสิร์ฟไปเจ้าแซกเปิดหนึ่งเอาแล้วนี่แหละครับ ถ้าเปิดแต่ก็เรียบร้อยนะครับ11-10เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าแซกปักเขาให้เอาโดนเกี่ยว10-11นะครับ เอาเจ้าท็อปเสิร์ฟมาเอา ลูกออกนะครับ11-10เอาเปิดดูเอาดีนะครับ12-10เกมไม่เกม เอาเปิดดึงเรียบร้อย จบเกมนะครับพม่าเอาชนะไปอีกแล้วนะครับด้วยสกอร์13-10นะครับ